พระกำลังเดินมาแล้วครับตอนนี้ นะครับ
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณคุณเข้าน้ำเด้อโยมเด้ออาตมาที่ลาสิกขาเด้อเว้ย
โอ้ครับอนุโมทนานะครับ ทุกพิจารณา วันนี้เหรอครับ
แม่น
สวัสดีครับวันนี้ เช้านี้ก็ได้ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระก็กำลังเดิน ไป โปรดสัตว์ข้างในนะครับ ก็วันนี้อากาศ ตอนเช้านี้ดีมากอากาศเย็นสบาย แต่ว่าไม่มีเมฆหมอกพระอาทิตย์ขึ้น ไม่มีอะไรปิดบังเลยเพราะนั้น ก็ดูแลสวนสวยนะครับ ในสวนก็มีในสวนอินทผลัมก็มี สวยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะ ไปดูสักเล็กน้อยเดี๋ยวเดินผ่านเข้าไปดูสักเล็กน้อยนะครับ เดินผ่านเข้าไปดูสักเล็กน้อย ก็คงจะได้ดูความสวยงามได้ดูความเย็นตาสบายใจนะครับ ก็ ดูพระหลังจากที่ ทำบุญใส่บาตรแล้วก็ดูความสวยงามพักผ่อนสายตาเย็นสบายนะครับ ทำให้สุขภาพ ใจสุขภาพกายดีขึ้นนะครับ ถ้าได้ออกกำลังกายกันบ้างก็จะดีนะครับผมก็ พาท่านเดินมานี่ก็ได้ออกกำลังกายเล็กน้อย นะครับ ผมได้ออกกำลังกายมาแล้วแหละแต่ ตั้งแต่ ตี 3แล้วล่ะตี 3:30แล้วล่ะได้ออกกำลังกายคือได้เดินจงกรม ได้เดินจงกรม มาแต่เช้าแล้วนะครับ แต่เช้าแล้วคือ ทุกเช้าเราจะเดินจงกรม20 นาทีนะครับ20 นาที เพราะว่าโดยปกติผมจะเดิน30 นาทีแต่ตอนนี้ ก็เกรงว่าจะไม่ทันพระก็เลย ลดเหลือ20 นาทีนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร ฝนตกเยอะการผสมอินทผลัมก็ไม่ค่อยจะได้ผลเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ให้ดู ให้ดูความสวยงามนะครับให้ดูความสวยงาม สวนเราเนี่ย จะตัดหญ้าอย่างนี้แหละครับจะตัดหญ้า ก็ ตัดหญ้าเพื่อให้มันสวยงามนะครับเพื่อมันสวยงาม เพื่อไม่ให้ ในสวนมันรกนะครับก็ตัดหญ้า กาแฟ เจ้ากาแฟ กาแฟดำอ่ะกาแฟดำ ก็ให้เดินดูสักเล็กน้อยนะครับเดินดูสักเล็กน้อย นะครับ ว่าการผสมอินทผลัมเนี่ย จะติดไหมเนื่องจากฝนมันตกมาเยอะเนี่ย นะครับ ผมก็คาดว่ามันก็คงจะติดยากนะครับเพราะว่าพอเราผสมแล้วเนี่ย มันก็ น้ำฝนมันก็ช้าไปหมดนะครับ ก็พอติดอยู่นะครับก็พอติดอยู่แต่คงไม่มากเท่าไหร่นะครับคงไม่มากเท่าไหร่ แต่ต้นเนี้ย จะติดน้อย แล้วก็ลูกจะไม่ค่อยโตถามว่าทำไมลูกไม่ค่อยโต เนื่องจากว่านะครับเนื่องจากว่า มีด้วงมารบกวนมีด้วงมารบกวนนะครับมีด้วง มารบกวนนะครับ ก็พยายามที่จะ ให้ คนงานเขาดูแลด้วงหน่อยนะครับ เพราะโดยปกติลูกนี้ต้นนี้ก็จะลูกโตนะครับเท่าที่ดูเนี่ย ก็ติดบ้าง แต่ไม่ได้มากเท่าไหร่ นะครับก็ติดอย่างนี้แหละเนี่ยติดอย่างนี้แหละเนี่ยครับ ติดอย่างนี้แหละติดไม่มาก นะครับติดไม่มาก ลูกก็เริ่มจะโตแล้วแต่ว่า ยังไม่ถึงขนาดจะต้องห่อได้นะครับ ที่ห่อลูกจะต้องโตกว่านี้นะครับลูกต้องโตกว่านี้ นี่คงจะต้องตัด เนี่ยมัน อย่างที่มันไม่มีลูกเลยเนี่ยมันก็จะ บางช่อบางก้านก็จะติดลูกเดียวนะครับ อย่างเงี้ยติดลูกเดียวเนี่ยติดลูกเดียวนะครับ ก็วันนี้ก็จะพาท่านดู แค่นี้แหละครับ พาท่านดูแค่นี้ นะครับ ดูแค่นี้นะครับ ก็ จะขอลงไลฟ์เลยนะครับ ขอลงไลฟ์เลย ก็ก่อนจะลงก็ขอฝากช่องค้ำคูณนะครับ ขอฝากช่องค้ำคูณ194และช่อง ชวลาแม่กระต้อย นะครับ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับ ถ้า ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ